สบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับเลขหกตัวออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า เลขสามตัวบนออก หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า เลขสองตัวล่างออก หนึ่งหก หนึ่งหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับเลขหกตัวออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า เลขสามตัวบนออก หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า เลขสองตัวล่างออก หนึ่งหก หนึ่งหก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับเลขหกตัวออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ห้า เลขสามตัวบนออก หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า เลขสองตัวล่างออก หนึ่งหก หนึ่งหก ฟังอีกครั้งนะครับ